ชาวราศีพิจิกเป็นคนที่มีนิสัยแปลกนะครับบางครั้งเราก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบเนิบนาบแต่ในบางช่วงบางเวลาเพราะเราก็เป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสจริงจังกับหน้าที่การงานที่ตัวเองรับผิดชอบในบางครั้งชาวพิจิกเองก็งงกับนิสัยหรือพฤติกรรมแปลกๆของเราแม้รวมถึงตัวชาวพิจิกเองก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่คนอื่นอาจจะค่อนข้างเข้าใจตัวคุณค่อนข้างยาก ในเดือนธันวาคมนี้นับตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมเป็นต้นไปดาวเสาร์เจ้าเรือนสหัชชะได้ตำแหน่งเกษตรไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมทางด้านครอบครัวสิ่งแวดล้อมทางด้านหน้าที่การงานบางรายชาวพิจิกอาจจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในเชิงชื่อเสียงด้วยก็ได้และประเด็นที่ 3 อิทธิพลของดาวสหัชชะได้ตำแหน่งเกษตรบางรายชาวพิจิกอาจจะอยู่ในเงื่อนไขของชีวิตติดล้อมีเกณฑ์การเดินทางค่อนข้างถี่อิทธิพลของดาวพระราหูซึ่งได้ตำแหน่งกีตะเกณฑ์ภาพรวมพื้นดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะครับผมต้องบอกว่ายังอยู่ในช่วงของขาขึ้นสถานการณ์อย่างหนึ่งซึ่งมักจะเกิดขึ้นกับพวกเราชาวราศีพิจิกเนืองๆก็คือเมื่อใดก็ตามที่เพื่อนฝูงหรือแม้กระทั่งบุคคลใกล้ชิดมีสถานะความลำบากลำบนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องปัญหาทางด้านการเงินต่างๆชาวพิจิกเองอาจจะมีสถานะอดรนทนไม่ได้ที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือบ้างก็มีจนในบางครั้งพวกเราอาจจะบ่นกับตัวเองว่าเอาอีกแล้วฉันนอกจากนี้ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะลาภะแปลว่าเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภการได้มาง่ายๆจะกุมลัคนาในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 12 ธันวาคมถ้าดาวพุธในพื้นดวงชะตานะครับอยู่ในฐานตำแหน่งที่ค่อนข้างดีหลายคนชาวพิจิกอาจจะมีโชคลาภเข้ามาในช่วงของต้นเดือนก็ได้หรือในบางรายชาวพิจิกอาจจะได้ผลประโยชน์เนื่องจากการเปลี่ยนสถานะหรือความเสียหายเนื่องจากคนอื่นก็ได้ เรามาดูภาพรวมพื้นดวงชะตานะครับชาวพิจิกผ่านไพ่พยากรณ์ประจำเดือนธันวาคมเป็นอย่างไร Two Swords Four Cup The Wheel of Fortune The Fool and Eight Wands สถานการณ์ปัญหาจุกจิกที่เข้ามาในชีวิตชาวราศีพิจิกหลายคนอาจจะเลือกวิถีชีวิตในการที่จะเป็นคนที่ปล่อยวางไม่อยากจะไปสนใจเรื่องวุ่นวี่วุ่นวายชาวพิจิกหลายคนเริ่มตระหนักถึงความสุขในชีวิตของตัวตนที่แท้จริงและคุณอยากจะใช้ชีวิตแบบสันโดษสบายๆไม่อยากจะวุ่นวายกับเรื่องชาวบ้านของเขาอันนี้คือความหมายของหน้าไพ่ The Fool ใช้ชีวิตแบบล้านลา หน้าไพ่ The Wheel of Fortune มันปรากฏขึ้นในตำแหน่งที่ 3 และหน้าไพ่ Eight Wands มันปรากฏขึ้นในตำแหน่งที่ 5 หลายคนชาวพิจิกอาจจะมีโอกาสความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน และผมต้องบอกว่าโอกาสที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นโอกาสเรื่องหน้าที่การงานโอกาสทางด้านการดีลธุรกิจ คุณอาจจะมีสิทธิ์ที่ได้พิจารณาตัวเลือกคุณไม่ใช่ถูกบังคับให้เลือก ในบางรายชาวพิจิกที่ทำงานอยู่ในสายงานเอกชนนะครับรัฐวิสาหกิจอาจจะมีโอกาสทางด้านตำแหน่งหน้าที่การงานให้คุณพิจารณาก็ได้ The Temperance Four Wands The Emperor Seven Pentacles and King of Cups หน้าไพ่ The Temperance คือหน้าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลง หน้าไพ่ที่มีความเกี่ยวเนื่องกับงานทางด้านการเอกสารข้อมูล หลายคนชาวพิจิกจะมีการเปลี่ยนสถานะการดำรงชีวิตนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย หรือบางรายอาจจะมีการได้รับการสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องความก้าวหน้าตำแหน่งหน้าที่การงานโดยผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชาย อันนี้คือความหมายของหน้าไพ่ The Emperor อิทธิพลของหน้าไพ่ Four Wands เมื่อไหร่ก็ตามที่มันติดกับหน้าไพ่ที่ดีคือ The Emperor สถานภาพความสัมพันธ์ภายในครอบครัวของชาวพิจิก อยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างมั่นคงดีมาก และ The Emperor ยังติดกับหน้าไพ่ Seven Wands and King of Cup หลายคนชาวพิจิกจะเริ่มมีสถานภาพความมั่นคงทางด้านการเงิน หรือแม้กระทั่งความมั่นคงทางด้านการใช้ชีวิตที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ผมไม่ได้อยากจะอวยหรืออยากจะเชียร์นะครับ เพราะหน้าไพ่ชาวพิจิกในเดือนนี้มันอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างสดใส เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานครับเพราะเราชาวพิจิกในเดือนธันวาคมเป็นอย่างไร Six Wands King of Swords Two Cups Six Cup and the Star หน้าไพ่ Two Cups มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการมีปฏิสัมพันธ์เชิงการเจรจาการทำนิติกรรม หรือแม้กระทั่งการเจรจาระหว่างองค์กรต่อองค์กรที่คุณมีภาระความรับผิดชอบเกี่ยวเนื่อง ชาวพิจิกใครก็ตามที่มีสถานะความคิดในการเริ่มต้นทำงานโปรเจกต์ใหม่ทำงานชิ้นใหม่ และมีประเด็นทางด้านการเจรจากับคู่เจรจา สถานการณ์ทางด้านการเจรจามักจะต้องใช้เวลาหรือมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะ เจรจาค่อนข้างจะปิดดีลค่อนข้างยาก แต่ถ้ามองในเชิงสร้างสรรค์ใครก็ตามชาวราศีพิจิกที่เป็นคนทำงานอาชีพอิสระนักธุรกิจ ในการดีลเจรจาการค้าหรือการทำธุรกิจแนวใหม่ขึ้นมานั้น อาจจะต้องใช้เวลาในการ set up ค่อนข้างนานนิดนึงส่วนกรณีชาวพิจิกเป็นผู้บริหารนะครับไม่ว่าจะเป็นสายงานเอกชนรัฐรัฐวิสาหกิจ หน้าไพ่ Six Cup มันเป็นหน้าไพ่ที่มีความเกี่ยวเนื่องกับด้านบริวาร สถานการณ์ในเดือนธันวานี้จะบอกว่าคุณมักจะสามารถได้รับผลประโยชน์หรือแม้กระทั่งลูกน้องสนับสนุนหน้าที่การงาน ในทิศทางที่ค่อนข้างสร้างสรรค์ อันนี้คือความหมายของหน้าไพ่ Six Cup and the Star The Chariot Nine Wands Knight of Wands Eight Cups and Eight of Wands หน้าไพ่ Eight Cup หรือ 8 ถ้วย มันเป็นนัยยะเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนทางด้านความคิด การวางโปรเจกต์หรือการวางแผน year plan ในปีหน้า หน้าไพ่ The Chariot เป็นหน้าไพ่ตำแหน่งที่ 6 ชาวพิจิกหลายคนจะต้องใช้พลังความคิดความสามารถในการบริหารจัดการงานที่ค่อนข้างเยอะกับช่วงเวลาที่ค่อนข้างมีเวลาจำกัดและหน้าไพ่ใบจบคือหน้าไพ่ Eight of Wands ไม่ว่าปริมาณงานจะค่อนข้างเยอะ เวลาที่คุณจะใช้ในการทำงานค่อนข้างน้อย บางรายชาวราศีพิจิกนะครับทำงานกลางวันอาจจะปิดจ็อบไม่เสร็จอาจจะต้องทำงานช่วงกลางคืนเพิ่มเติม บางรายอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางค่อนข้างหนาแน่นในช่วงเดือนนี้ แต่สุดท้ายได้สุดสภาวะการทำงานในเดือนธันวาคมนี้คุณก็สามารถปิดเป้าหมายของคุณในทิศทางที่ค่อนข้างดี อันนี้คือความหมายของหน้าไพ่ The Star และดันติดกับไพ่ Eight of Wands ด้วย โดยภาพรวมหน้าที่การงานชาวพิจิกนะครับอาจจะยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาปฏิสัมพันธ์บ้าง แต่สุดท้ายท้ายสุดนะครับหนังเรื่องนี้ค่อนข้างจบสวย เรามาเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดหนึ่งดีกว่าสายโสดชาวราศีพิจิกที่ยังโสดอยู่ฝากกรุณาพิมพ์เลขหนึ่งอีกสักเดือนหนึ่งก็แล้วกันกับกลอนสายโสดประจำเดือนธันวาคม เดินทางเปลี่ยวเดียวดายกลางสายหมอก เคยช้ำชอกหลอกตัวเองกับเพลงเหงา เมื่อไรหนอขอเจอใครจริงใจเรา สายลมหนาวไม่มีเขาเหงาไหมเธอณโหราขาสายโสดโหมดอ้างว้าง ก็มีบ้างบางเวลารามาเพ้อ ธันวานี้มีรุ่นไหมได้พบเจอ คำว่าเธอตรงใจกลางที่กลางใจ มหากวีใหญ่ท่านหนึ่งนะครับนามเชคสเปียร์ท่านได้กล่าวไว้ว่าสายน้ำหาได้รอผู้ใดไม่แต่สายอะไรอาจจะทำให้คุณคิดถึงใครบางคนสายโสดหรือสายไม่โสดนะครับถ้าชอบแคปชั่นหรือกลอนประจำเดือนนี้ฝากกรุณาพิมพ์777มาด้วยแล้วกันผมอยากจะบอกสายโสดชาวพิจิกว่าอยากเป็นพ่อหล่อเราก็ต้องตามไก่แต่ถ้าอยากจะเจอคนจริงใจฝากกรุณาพิมพ์444มาด้วยแล้วกันส่วนคนไหนอยากจะเจอคนจริงใจเร็วๆนะครับฝากกรุณารัวเลข4มาเลยจะบอกว่าปีเก่ากำลังจะผ่านไปคนจริงใจจะมีโอกาสผ่านเข้ามาไหมในเดือนธันวาคม Two Cups Four Pentacles Knave of Swords Eight of Swords and Seven Cups หน้าไพ่ใบแรกคือหน้าไพ่ Two Cups Two Cups คือความสัมพันธ์ระหว่างใจสองใจคนสองคนมีโอกาสความเป็นไปได้สูงนะครับสายโสดชาวราศีพิจิกที่ท้องว่างมานานในช่วงเดือนธันวาคมนี้สายโสดอาจจะมีโอกาสพูดคุยกับใครบางคนที่มากกว่าความว่าความเป็นเพื่อนและเผอิญว่าหน้าไพ่ Two Cup ติดกับหน้าไพ่ Four Pentacles and Knave of Swords สถานการณ์ความสัมพันธ์นะครับมีสถานะของการค่อยเป็นค่อยไปมันอาจจะไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่ในเบื้องต้นนะครับสำหรับท่าทีความสัมพันธ์ระหว่างใจสองใจเพราะต่างฝ่ายต่างมีความคาดหวังหรือมีอาการเก๊กซึ่งกันและกันบ้างคำว่าความคาดหวังที่มากเกินไปมันเกิดจากหน้าไพ่ Seven Cup และอาการเก๊กนะครับมันเกิดจากหน้าไพ่ Eight of Swords Eight of Swords คือมีอาการอีโก้ถือตัวบ้างมันเป็นอาการปกตินะครับพอเราเริ่มต้นคบกับใครสักคนหรือมีโอกาสพูดคุยกับใครสักคนอาการเก่งๆเก๊กๆมันเป็นเรื่องปกติว่าสั้น Knave of Pentacles Queen of Swords Nine Swords The Sun and the Chariot จุดเริ่มต้นที่ดีเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของใจสองใจมันอาจจะปรากฏขึ้นนะครับในเดือนธันวาคมแต่สถานการณ์ทางด้านจิตใจหลายคนชาวราศีพิจิกอาจจะมีความเครียดกังวลเกี่ยวกับเรื่องการหาอยู่หากินค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้คือความหมายของหน้าไพ่ Knave of Pentacles และมันดันติดกับไพ่ Queen of Swords คือราชินีแห่งดาบหลายคนชาวพิจิกอาจจะมีอาการ self conflict มีอาการย้อนแย้งทางด้านความคิดว่าความรักอาจจะเป็นเรื่องดราม่าแต่ในเรื่องการแสวงหาเงินตราอาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญในเดือนนี้ จะบอกว่าสิ้นเดือนธันวาคมสายโสดชาวพิจิกก็อาจจะมีโอกาสคบกับใครสักคนนะครับแต่ปัญหาเร่งด่วนของคุณในเดือนนี้คือการสร้างสถานะทางด้านการเงินซะมากกว่าเรามาดูความรักสาย 1.5 นะครับสำหรับคนที่กำลังคบหาแต่ยังไม่ได้ยืน status ว่าเราสองคนเป็นแฟนกันในเดือนธันวาคมนี้นั้นจะมีโอกาส up status เป็นคนที่มีแฟนหรือไม่Eight of Pentacles Queen of Wands Ten Wands Four Wands and King of Cups หน้าไพ่ Queen of Wands เป็นหน้าไพ่ที่ดีนะครับบรรยากาศความสัมพันธ์ระหว่างใจสองใจมักจะอยู่ในสถานะที่ค่อนข้างชิดใกล้และเผอิญว่ามันมีหน้าไพ่ Four Wands ปรากฏขึ้น Four Wands คือสถานะของความเป็นครอบครัวหลายคู่สาย 1.5 ความสัมพันธ์ของคุณมักจะมีการพัฒนาในระดับของความสัมพันธ์เชิงครอบครัวของทั้งสองฝ่ายและเผอิญว่าหน้าไพ่ Four Wands มันติดกับหน้าไพ่ที่ดีมากคือ King of Cups บรรยากาศความรักสาย 1.5 มีทิศทางที่ค่อนข้างสดใสเหมือนใจสองใจเดินอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์พนะ The Hierophant Two Pentacles Six Wands Four Pentacles and Eight of Swords หน้าไพ่ Six Wands มันส่งสัญญาณนัยยะเกี่ยวกับเรื่องสถานภาพการยอมรับการเปิดตัวและหน้าไพ่ใบจบคือ Eight of Swords หลายคู่สาย 1.5 นะครับมักจะมีความเชื่อมั่นว่าคนที่คุณกำลังคบหานั้นเป็นคนที่ใช่และเป็นตัวจริงโดยภาพรวมสถานภาพความรักสาย 1.5 ผมว่าดูดีมีชาติตระกูลเรามาดูความรักสายมีคู่นะครับชาวแมลงป่องราศีพิจิกเดือนธันวาคมเป็นอย่างไร Seven Cups Two Wands The Hierophant The Chariot and Six Wands บางรายบางครอบครัวนะครับก็มีประเด็นอยากจะเปลี่ยนรถใหม่รถเก่ารู้สึกขับแล้วมันไม่ค่อยฟินวิ่งไม่ค่อยดีหลายคนในเดือนนี้นะครับอาจจะมีการพูดคุยระหว่างตัวคุณกับแฟนคุณว่าเราน่าจะเปลี่ยนรถกันดีไหมถ้าไม่ใช่ประเด็นเรื่องรถนะครับในจิตใจใครบางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันอยากจะมีอย่างงู้นอย่างนี้อันนี้คือความหมายของหน้าไพ่ Seven Cups คือการคิดหวังเกินจริงถึงแม้ว่าจิตใจชาวพิจิกสายมีคู่อาจจะเป็นตัวคุณหรือแฟนของคุณก็ได้อาจจะมีอาการเว่นเวิร์คาดหวังบ้างแต่สติสตังหน้าไพ่ The Hierophant ยังมีอยู่ Knave of Cups Nine Cups The Moon The Judgment and Three Pentacles บางครอบครัวสายมีคู่ในเดือนธันวาคมนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำมาหากินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับจ็อบทำงานพิเศษทำงานเพิ่มเติมหรือแม้กระทั่งบางครอบครัวอาจจะเริ่มมีการพูดคุยแล้วว่าในปีหน้า 2564 ถ้าสถานการณ์ทางด้านครอบครัวการเงินจะดีเราควรที่จะต้องมีการปรับโครงสร้างเชิงการหารายได้ที่มีความเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรแต่ถ้าถามโดยภาพรวมความรักสายมีคู่นะครับในเดือนนี้ไม่มีประเด็นอะไรเสียหายเชิงความสัมพันธ์ยังอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างสดใส เปิดดวงเปิดไพ่เป็นเรื่องของณโหรา โชคลาภวาสนาเป็นเรื่องของคุณ เรามาดูโชคลาภลาภลอยนะครับเพราะเราชาวพิจิกในเดือนธันวาคม หน้าไพ่อะไรที่น่าสนใจ The Justice เป็นไพ่หมายเลขที่ 8 นะครับ Two Cup เป็นไพ่หมายเลขที่ 2 2882 บางคนก็มองว่า 8 เป็น 0 0 เป็น 8 กันเหนียว 0220 ด้วยก็ได้ Six Cup เป็นไพ่หมายเลขที่ 6 6226 9229 กันเหนียว 8668 ด้วยอีกคู่หนึ่ง หน้าไพ่ต่อมาคือหน้าไพ่ X สอดเป็นหน้าไพ่หมายเลขที่ 88 ย้ำนะครับ บางคนอาจจะเต็งโต๊ด 88 ก็ได้ และหน้าไพ่ใบสุดท้ายก็คือ Seven Cup เป็นไพ่หมายเลขที่ 7 7 8 8 7 7 6 6 7 7 9 9 7 กันเหนียว 7227 ด้วยอีกคู่หนึ่ง ฝากแคปชั่นขั้นรายการนะครับสำหรับชาวพิจิกที่ชอบเกี่ยวกับด้านโชคลาภลาภลอย เกิดเป็นหญิงแท้จริงอย่าหยุดสวย ชาวพิจิกคนไหนที่อยากจะรวย ช่วยกรุณาพิมพ์ 555 มาด้วยกัน ส่วนชาวพิจิกคนไหนที่อยากจะรวยมากๆนะครับรวยเร็วๆด้วย ฝากกรุณารัวเลข 5 มาเยอะๆเลย เรามาดูโชคลาภลาภลอยอีกสักชุดหนึ่งนะครับ หน้าไพ่อะไรที่น่าสนใจ The Star เป็นไพ่หมายเลขที่ 17 นะครับ 1771 Three ครับเป็นไพ่หมายเลขที่ 37337 1331 King of Swords เป็นไพ่หมายเลขที่ 939937997 อาจจะต้องตาม The Hangman เป็นไพ่หมายเลขที่ 12 นะครับ 1221 กันเหนียว 2332 และหน้าไพ่ใบสุดท้ายคือ Nine Swords เป็นไพ่หมายเลขที่ 993 นะครับ บางคนอาจจะชอบ 3993 3663 ด้วยอีกคู่หนึ่ง กราบขอบพระคุณฮะพวกเราชาวพิจิกทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการ ชอบใครเราก็ต้องให้ใจ แต่ถ้าชอบช่องณโหราและไซฝากกรุณากด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดวงชะตาเป็นการส่วนตัวหรือจัดหาเบอร์มงคลเสริมดวงชะตา ปรึกษาท่านนั้นเลิกยามด้วยการขึ้นดวงไทยวันเดือนปีเกิดเวลาเป็นดวงบุคคล ก็สามารถแอดไลน์ ID ผ่าน QR หรือ Line ID ที่หน้าจอ ทิ้งท้ายด้วยมุมมองความคิดให้พวกเราชาวพิจิกในเดือนธันวาคม คุณค่าของคนไม่ได้วัดอยู่ที่ความยากดีมีจน แต่คือการดำรงตนให้มีคุณค่าในสถานะที่คุณเป็น และที่สำคัญก็คือเกิดเป็นไก่มันก็ต้องชน เกิดเป็นคนมันก็ต้องสู้ ขอโอกาสส่งความสุขสวัสดีปีใหม่มายังพวกเราชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับ สู้ๆพบกันใหม่คลิปหน้ากับผมอาจารย์ณโหรามหาชน